โอเคครับ ก็สวัสดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ Look at New View นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ช่วงนี้ อินอยู่กับ Action Air นะครับ ต้องเรียกว่าจริงๆ BB gun เล่นมานานแล้ว แต่ว่าช่วงนี้กลับ มาฮิตมาอินนะครับเนื่องจากว่าไปได้เข้าอบรมหลักสูตร IPSC IDPA มานะครับ ปีที่แล้วฉะนั้นตั้งเป้าไว้ว่าปีนี้นะครับ 2025 นะครับผมกับเพื่อนๆที่เล่นกันเนี่ยก็จะพยายามเข้าแข่งขันในรายการ IPSC Action Air นะครับ เพื่อ เป็นการฝึกฝนตัวเองฝึกสมาธินะครับแล้วก็ได้เล่นกีฬาที่เราชื่นชอบก็คือเกี่ยวกับเรื่องการยิงปืนอะไรแบบนี้นะครับ ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้เป็น BB gun นะครับเป็น Action Air ไม่ใช่ปืนจริงนะครับ เป็นของเล่นนะครับ ฉะนั้น อย่าดราม่านะครับว่าเป็นการถอดประกอบปืนโชว์อะไรก็ว่าไป อันนี้เป็น Action Air เป็น BB gun นะครับแม็กเป็นแบบนี้นะครับ ไม่ใช่ปืนจริง และไม่สามารถยิงกระสุนปืนจริงได้นะครับ อันนี้พูดกันไว้ก่อนเลยนะครับ โอเค อย่างแรกตัวนี้เป็น AW นะครับHX Series นะครับ เป็นของค่าย AW Custom จริงๆ มันคือ WE นั่นแหละนะครับเหมือนที่ทุกคนรู้นะครับ ปืนกระบอกนี้เป็นของเพื่อนครับ เนื่องจากว่าที่ผ่านมากระบอกนี้นะครับ ก็เจ้าของเนี่ยเขาไปเปลี่ยนไกนะครับเนี่ยเขาใส่ไปเปลี่ยนไกตรงนี้นะครับ เปลี่ยนเองแล้วก็เปลี่ยนพวกชุดแต่งสีแดงอะไรของเขาว่าไปนะครับ คราวนี้ปัญหาที่เขาไปเปลี่ยนมาครับ ระบบมันรวนไปหมดเลยเพราะตั้งแต่ตอนที่เขาถอดไกเนี่ยเขาต่อไกออกเนี่ยเขาไปดันทำให้สะพานไกตัวเนี้ย มันผิดรูปนะครับ แล้วก็ใส่กลับเข้ามาเนี่ยปรากฏว่าระบบนั้นระบบนี้ใช้งานได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับพอแก้ตอนแรกมาปุ๊บระบบหลังอ่อนไม่ทำงาน แก้หลังอ่อนไม่ทำงานปุ๊บโน่นก็ไปเรื่อยเลย อาการก็ไปเรื่อยนะครับกระสับมั่งสับเบามั่งขันกิ๊บแน่นกิ๊บบีบสั่นไม่สับนกสับไม่สุดอะไรแบบเนี้ย อันนี้เป็นท่อนบนอีกตัวหนึ่งนะครับเอามาลองก่อนหน้านี้สไลด์นะครับเข้า safe safe ทำงานได้ พอปลด safe ลงไม่กำหลังอ่อนมันลั่นครับนี่ครับ ระบบมันเป็นแบบนี้ ที่มีปัญหา แล้วก็อย่างคลิปนี้นะครับ ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่ประกอบคิดว่าดีแล้วนะคิดว่าจบแล้วนะครับ ปรากฏว่าพอกำชุดหลังนะครับกำไม่แน่นยิงเบานะครับ กำแน่นยิงเบา พอกำไม่แน่นเนี่ยพอกำแน่นๆปุ๊บกลายเป็นตอกไม่สุดเลยครับนี่ค้างไปเลยนะครับ ต้องมานั่งปุ๊บ ก็ต้องมานั่งเนี่ยกลายเป็นว่าต้องมานั่งจัดองศาในการกด หลังอ่อนถึงจะยิงได้แบบนี้นะครับ เรียกว่าตอนแรกก็งงครับไล่กันอยู่หลายชั่วโมงนะครับไปที่สนามซ้อมก็ไปไล่กันครับ จนโอเค ตอนนี้ผมทำการเอากลับมาบ้านก็มีเวลาก็รื้อทั้งหมด แล้วก็มา เช็คอาการแล้วก็ แก้ไขเรียบร้อยนะครับ วันนี้ก็เลยถือโอกาสที่จะมา fitting ปืนให้เพื่อนเลยนะครับ เพราะเนื่องจากเป็นปืนกระบอกนี้จะเป็นปืนที่ปี 2025 นี้เพื่อนผมก็จะใช้กระบอกนี้ในการลงแข่งพร้อมกันกับผมด้วย ฉะนั้นนี่ถือเป็นปืนหลัก แล้วก็ต้องทำปืนหลักของเพื่อนในทีมนะครับ ให้ fitting ได้ดีที่สุดนะครับ fitting ได้ดีที่สุดแล้วกันนะครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับ ไกนะครับที่เขาใส่มานะครับ ก็จะมีช่องฟรีนะครับ เหมือนที่ผมอัดคลิปให้ดูก่อนอันนี้เป็นอย่างนี้นะครับ ตอนนี้เราก็แก้ไขไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่ามันดีขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับแหนบสามชายนะครับก็มีการปรับดัดนิดหน่อยเท่านั้นนะครับเนื่องจากว่า มีการใส่สปริงแข็งนะครับมีการใส่ main spring แข็งเบอร์140นะครับตอนนี้เป็นของแต่งนะครับเป็น140ใช้ guide rod เดิมนะครับเท่าที่ดู guide rod เดิมตอนนี้มีรอยนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเราลองใส่ดูก่อนว่าถ้ามันยังใช้ได้ก็ใช้ครับถ้ามันมีปัญหาก็เดี๋ยวต้อง แกะมาอีกทีนึงแล้วก็ขัดให้มันเรียบแต่เท่าที่ดูก็ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ควรจะขูดขนาดนี้นะครับนี่เป็นรอยขูดอย่างนี้เลยนะ โอเค นี่เรามาประกอบกันครับ แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้จะถือโอกาสทำเรื่อง fitting เรื่อง เนี่ยท่อไปด้วยนะครับเห็นไหมว่า ท่อกับเฟรมมันยังไม่ค่อยเข้าที่นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเราถือโอกาสทำไปเลยนะครับอย่างแรกนะครับผมทำเรื่องไกไปแล้วนะครับช่องว่างไกตัวนี้ผมทำไปแล้วเดี๋ยวเราลองดูมันดีขึ้นไหมนะครับ ประกอบเฟรมบนลงไปใน grip นะครับ เวลาประกอบเนี่ย พยายามมีเครื่องมือให้ครบนะครับก็เนี่ย ผมไม่รู้ว่าแต่ละท่านประกอบกันยังไงนะครับแต่สำหรับผมเนี่ย ก็จะจับลักษณะท่านี้นะครับเพื่อให้หลังอ่อนช่วงนี้เพื่อให้ หลังของเฟรมช่วงนี้กับ grip เนี่ย แนบกันให้ได้มากที่สุดนะครับเพราะมันมีผลนะพวกตระกูล2011นะครับ ก็ แนบไปแล้วก็ขันนะครับ ตึงมือไม่ต้องกวดนะครับ พลิกด้านนะครับ หนีบอย่างนี้นะครับ โอเค พยายามดูช่วงหลังตรงนี้นะครับของเฟรมว่าแนบลงกับ grip นะครับ โอเคนะครับแน่นไม่กวดนะครับส่วนน็อตรูกลางนะครับก็ กดลงอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าใครไม่มีแรงก็เอาลงกับขอบโต๊ะแล้วก็ใช้ขอบโต๊ะดันช่วงคอมันตรงนี้ก็ได้นะครับ จะได้ แน่นๆนะครับแล้วการที่ขันเนี่ยก็ขันไปปกตินะครับแล้วก็พอถึง สุดของช่อนมันก็นิดเดียวไม่ต้องกวดนะครับขันเข้าไปครับเนื่องจากว่าถ้าเราไม่บีบอย่างเงี้ยถ้ามันมีระยะห่างของ grip กับเฟรมเนี่ยเวลาเราขันนะครับ มันจะกลายเป็นว่ามันต้องใช้แรงน็อตในการดึงตัวเฟรมล่างขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นปัญหามันจะเกิดกับเกลียวของเฟรมได้อันนี้ต้องระวังนะครับ ต้องระวังพยายามกดให้แนบไปให้มากที่สุดนะครับแล้วก็ทำการขัน โอเค หลังอ่อนนะครับ บางคนจะถอดหลังอ่อนตอนก่อนตอนใส่ก็ได้แล้วแต่นะครับผมไม่ถอดแล้วกันนะครับที่ผมแทงเข้าไปอย่างนี้นะครับเนื่องจากว่าถ้ามันอยู่ในลักษณะนี้นะครับเซียมันจะล็อกอยู่กับ นกนะ มันจะล็อกนะครับแล้วมันจะปลดไม่ได้ฉะนั้นผมจะสอดเข้าไปนะครับดันเซีย นี่ ดันตัวนี้แหละนะครับเนี่ยดันตัวเซียตัวนี้นะครับไม่รู้เห็นหรือว่าโอเคดันแล้วมันจะยกได้นะครับ ยกเสร็จแล้วก็นี่เลยนะครับ แหนบ วางแหนบนะครับ ก็แหนบสามชายวางใน ทุกๆอุปกรณ์ของมันนะครับทั้งเซียตัว disconnect นะครับแล้วก็ โอเค วางเรียบร้อยแล้วครับ วางหางหนูลงไป วางหางหนูของนกนะครับ แล้วก็ ใส่ ห้อง main spring นะครับ เรียบร้อยนะครับ อันนี้จริงๆเขามีตัวนี้ด้วยนะครับ เอาใส่ไปเลยก็ได้นะครับ จริงๆตอนแรกตั้งใจว่าจะยังไม่ใส่นะกะว่าทำอะไรให้เสร็จก่อนนะครับฟิตอะไรให้เสร็จก่อนเผื่อต้องถอดอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคไม่เป็นไรนะครับ อ่ะโอเค test นะครับ อ่ะ ระบบ safety ของปืน ใช้งานได้ปกตินะครับกำปลดกด ปล่อยไม่เป็นไรต้องกดหลังอ่อนถึงจะยิงนะครับ อ่ะโอเคนะครับ หลังจากที่ ผมทำเรื่อง fitment ระยะไกลแรกเขาเรียกว่าระยะฟรีของไกไปแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ดีขึ้นเห็นไหมครับ ดีขึ้นเห็นไหมครับ มันยังมีอยู่นะ มันยังมีอยู่แต่ว่า มันก็ดีขึ้นแล้วล่ะนะครับ มันก็ดีขึ้นแล้วนะครับ ตอนแรกมันหลวม ตอนแรกมันหลวมกว่านี้นะครับนี่ตรงนี้นะครับตอนแรกแค่เลยนะครับ นี่วิธีการก็นี่นะครับ ใครที่ทำเองก็นี่นะครับ ช่องสะพานไก ตรงนี้ไม่รู้เห็นหรือเปล่า เห็นไหมครับนี่นะครับ หา กาวสองหน้าก็ได้นะครับ ติดตรงช่วงโค้งนะครับ แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งอ่ะต้องทำความสะอาดดีที่สะพานไกนะครับ พอติดเสร็จปุ๊บก็ลอกกระดาษออกแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งที่มันจะอยู่ชิดกับคลิปอ่ะแล้วก็เอามือเราเนี่ยถูๆให้ประสิทธิภาพของกาวฝั่งเนี้ย ฝั่งที่มันจะหันเข้าคลิปอ่ะ เสื่อมสภาพไปนะครับไม่งั้นมันจะติดนะมันจะกดไม่ได้นะครับ ก็ประมาณนี้ฟิตแล้วนะครับ เรียบร้อย แล้วก็ไกตัวนี้เป็นแบบ ขันตั้งได้นะครับ ก็เดี๋ยวให้เจ้าของเขาไปตั้งระยะ แต่ผมตั้งไปแล้วล่ะนะครับ ว่าระยะที่กดแล้ว ลั่นไปต่อหรือเปล่าแค่นี้นะครับจริงๆมัน แล้วแต่คนชอบผมก็จะตั้งให้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ นี่ท่อนล่างเสร็จแล้วนะครับ ท่อนบนนะครับ ก็ ผมเห็นแล้วว่าเขา fix เขาทำการ seal air มาแล้วนะครับ fix ท่อมาแล้วฉะนั้นผมจะไม่ยุ่งกับท่อเขานะครับ ก็ใส่เข้าไปได้ปกตินะครับ guide plug ไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าตอนอย่างที่บอกนะครับว่า guide rod มีรอยขูดขีดตรงนี้นะครับน่าจะเกิดจากการขูด ตอนที่เขาถอดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อุ้ยนะครับ จริงๆถ้าใช้ guide rod พวกที่มี รูมันก็จะง่ายนะครับ ถ้าไม่มีไม่เป็นไรนะครับ ที่ใส่ก็ ประมาณนี้จับดีๆอย่าให้พุ่งนะครับ พยายามทิ้มลงพื้นไว้ก่อนนะ เพราะมันถ้าเกิดพุ่งไปข้างหน้าถ้ามันหลุดมือมันจะไปโดนคนอื่นนะครับ ตรงนี้ต้องหามุมใส่เข้าไปดีๆนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ เนื่องจากว่า HX Series รุ่นนี้ผมจำเลขเขาไม่ได้นะมันมีรูตรงนี้ฉะนั้นไกด์ปลั๊กบางทีมันจะไปขัดต้องระวังนะครับใส่แล้วก็ให้แนบนะครับ เรียบร้อยนะครับ โอเคลืมนะครับลืมว่าเราจะทำเรื่องท่อด้วยนะครับนี่เราจะทำเรื่อง การ fix ท่อด้วยฉะนั้นต้องถอดออกมาก่อนนะผมลืมเมื่อกี้ลืมนะครับ ต้องถอดใหม่นะครับ guide rod ต้องถอดออกมาใหม่นะครับเนื่องจากว่าเราจะ fix ท่อนะครับโอเคถอดแล้วนะครับ ถอดท่อนอกออกมาก่อนนะครับ ตรงเนี้ย เดี๋ยวต้องมาดูกันนะครับ โอเคนะครับ ระยะของ ท่อนอกกับ frame ไอท่อใน chamber คือเรือน hop เห็นไหมครับ นี่คือเจ้าของเขาทำมาผมว่ามันก็ยังหลวมนะแต่ว่า จริงๆมันทำได้ดีกว่านี้นะครับก็คืออาจจะต้อง fix ให้ท่อมันขยับน้อยกว่านี้หน่อยนะครับอาจจะใส่เป็น O-ring ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมลองใส่ฟิล์มนี้ดูก่อนนะครับลองดูเรื่องสไลด์แต่อย่างแรกนะครับพอเราเสียบเข้าไป ที่ frame นะครับ เห็นไหมครับ ว่าตัว chamber มันกระดกนะครับ ฉะนั้นวิธีก็คือเราจะมา fix ให้ chamber กับ frame เนี่ยมันแนบกัน แน่นที่สุดนะครับเพื่อให้มันขยับน้อยที่สุดนะครับ วิธีก็คือผมจะเช็ดตรงนี้ให้ดีนะครับ เช็ดแล้วก็ผมจะทำความสะอาดด้วย น้ำยา ตัวนี้นะครับของผมเองนะครับเป็นของ 3M ไม่ใช่ของผมเอง นะครับแล้วก็ เช็ดนิ้วมือของคุณให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าถ้าไปโดนพวกน้ำมันอะไรอยู่เดี๋ยวมันก็จะมีผลนะครับ แล้วก็ผมจะใช้นี่นะครับเทปพันสายไฟเลยนะครับบางคนใช้ duct tape ก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วแต่ความถนัดเลยนะครับ ผมก็จะใช้ 3M นะครับผมก็ใช้เทปพันสายไฟของ 3M นะครับ แล้วก็ วัดขนาดก่อนนะครับอย่างแรก โอเค ตัดออกนะครับที่ไม่ใช้ที่มันส่วนเกินเราก็ตัดทิ้งไปนะครับ โอเคตัดทิ้งไปนะครับ เอาขนาดให้ มันสุดกับฐานของตัว chamber นะครับคือฐานนี้นะครับ นี่คือฐานนี้นะครับนี่ฐานนี้นะครับ ฐานนี้นะครับฐานนี้เอาให้มันสุดนะครับ นี่แล้วก็ วาง ลงไปครับ ปึ๊บ โอเค รอบแรกนะครับ ปึ๊บแล้วก็โอบไปข้างล่างนะครับ ตรงเนี้ย ถ้าข้างล่างมันไม่ติดนะครับแสดงว่าข้างล่างมันมี น้ำมันอยู่นะครับต้องระวังเดี๋ยวโอเคติดข้างบนก่อนนะครับแล้วเราลอง test ดูว่าชั้นเดียวพอไหมนะครับ โอเคเห็นไหมครับ ชั้นเดียว เหลือๆเลยนะครับ นี่นะครับติดตรงนี้ให้แน่นพอนะครับชั้นเดียว fix เลยนะครับเข้าที่นะครับแล้วเราก็ เอา ท่อของเราไปใส่นะครับให้ดูอีกทีนึงนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ดันให้แน่นนะครับแล้วเรามาดูเฉพาะตัว chamber นะครับเรือน hop นะไม่ต้องดูท่อนอกนะครับท่อนอกของเขาทำมารวมนะ เห็นไหมครับ ไม่ขยับเลยอะเรือน hop นะครับอย่างนี้ถือว่าดีนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูก่อนว่าถ้าประกอบไปในอาการนี้แล้วนะครับไอช่วงให้ตัวของท่อนอกกับท่ออะไรแบบเนี้ยถ้ามันมีปัญหาตอนยิงอ่ะเดี๋ยวค่อยมา fitment ตรงนี้ซึ่งตรงนี้ไม่ยากนะครับบางคนใช้ท่อเทปพันเกลียวก็ได้บางคนใช้ O-ring ผมใช้ O-ring นะครับปืนผมใช้ O-ring เพราะว่าเทปพันเกลียวเนี่ยพอมันวิ่งไปเรื่อยๆครับมันมีโอกาสที่มันจะบางลงไปหรือมันจะขาดครับเนี่ยเจ้าของเนี่ยกระบอกเนี่ยเขาใช้เป็นเทปพันเกลียวเนาะ ผมจะใช้เป็น O-ring นะครับเส้นเดียวเลยอยู่รู้เรื่องเลยนะครับโอเคไม่เป็นไร ต่างคนต่างสูตรไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกนะครับของพวกนี้อยู่ที่ความชอบของตัวเองนะครับ ก็ประกอบตรงนี้ไปครับ ปึ๊บ แล้วก็ ใส่ guide rod เข้าไปในที่ของมันไกด์ปลั๊กนะครับแล้วก็ค่อยๆปล่อยนะครับ โอเค เสร็จแล้วก็อ๋อผมลืมนะครับ ใส่นี่ก่อน ปลดแม็กนะครับ เนื่องจากตอนแรกถอดสะพานไกลมาทำนะครับ โอเค นะครับ ตอนนี้ก็ตามที่ เจ้าของเดิมเขาใช้ก็น่าจะประมาณ นี้นะครับเดี๋ยวนะ อึ๊บนะครับ แล้วก็ใส่ เนี่ยตอนใส่นะครับพอเราไป fix ตรงฐานแล้วเนี่ยนะครับเนี่ยเรา fix ตรงฐานปุ๊บเนี่ย วิธีใส่ปุ๊บเราก็ต้อง ดันตรงนี้เข้าไปอย่างนี้มันจะแน่นมันจะเข้าเลยนะครับพอเข้าเสร็จปุ๊บก็มาครับใส่ท่อ เรียบร้อยนะครับปืนไม่มีลูกบีบีกันนะครับใส่สไลด์ค้างปกติ ล่อง เรียบร้อยครับกระบอกนี้ กำสุดได้แล้วนะครับกำสุดยิง คือเดิมเนี่ยปืนเนี่ย ตอนที่เขาทำมามันกำสุดปุ๊บมันจะคึกเป็น half cock บ้างตอกวาล์วไม่ได้บ้างตอกไม่สุดบ้างอะไรนะครับตอนนี้ก็คือแก้เรียบร้อยดัดองศาทุกอย่างกลับ นะครับอันนี้ได้ละนี่แก๊สหมดนะครับ ก็นี่เดี๋ยวผมหยิบมาอีกแม็กหนึ่ง มีแก๊สไหมไม่มีแก๊สอีกเนาะนะครับ นี่นะครับ ระยะไกลตรงนี้ดีขึ้นเลยนะครับ ก็เรียบร้อยครับกระบอกนี้ของเพื่อนผมเองนะครับ ปีนี้ก็สู้ศึกกันนะครับ 2025 นะครับ โอเค แล้วพบกันใหม่ใน กีฬา Action Air นะครับ ก็ใครอยากจะให้ทำอะไรก็ลองทิ้งคอมเมนต์ไว้นะครับ ก็ผมพยายามหาข้อมูลมาทำให้นะครับ ก็ประมาณเอาเท่าที่ทำได้เนาะไม่ได้เก่งกาจอะไรมากเพิ่งเข้ามาในวงการ Action Air เพียงแต่ว่ามี ความชื่นชอบในการ ทำนู่นทำนี่นะครับ โอเค พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ